สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทำราดหน้ากันนะจ๊ะวันนี้ ราดหน้า ราดหน้าหมี่กรอบเนาะ เดี๋ยวเรามาทอด หมี่กรอบก่อน ใช้เตาถ่านค่ะวันนี้ โอ้ยควัน ราดหน้าหมี่กรอบ กับบรรยากาศร้อนๆเลยนะ ร้อนร้อนร้อนจริงๆ <laughs> อุ้ยถ่านแตก โอ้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  นี่ ใช้เป็น หมี่นะจ๊ะอันนี้เป็นใช้เป็นเส้น บะหมี่เนาะ แบบเส้นแบนๆ โอเคได้ละ น้ำมันน้อย <laughs> นี่ทำกินสองคนนะ เอาแค่สองแผ่นพอ ใส่น้ำมันไปนิดนึง นี่พักไว้ พักไว้นะจ๊ะ ใส่ไป ชุบ นี่แค่นี้ก็ได้แล้วนะเนี่ย กรอบๆเลย เดี๋ยวพักไว้สักแป๊บหนึ่งเขาค่อยกรอบแล้วนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำราดหน้ากันเลยเนาะ ต่อไปก็เป็น ทำน้ำ ราดหน้านะคะ ใส่น้ำมันขึ้นลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็กระเทียมสับนะ เจียวให้หอมๆเลย แล้วก็ ขึ้นพักไว้แบ่งนิดนึง แบ่ง ซุปกันเนาะ ใส่น้ำเปล่าใส่ลงไปเลยนะ เราไม่มีน้ำซุปเราก็ทำตอนนี้เลยนี่ อีกนิดนึงดีกว่านะ ใส่ไปเลย โอเคพอ แค่นี้พอ ทำน้ำซุปก่อน ใส่ผงปรุงรสลงไป น้ำตาล เราจะปรุงเลยนะปรุงไปในนี้เลย สักหน่อยนิดนึง ซีอิ๊วขาว วันนี้ไม่มีเห็ดหอมเห็ดหอมหมด เต้าเจี้ยว เกลือนิดหน่อย นี่เป็นผัก วันนี้เป็นมีบรอกโคลีกับ ผักคะน้านะคะ อันนี้เป็นหมูหมักนะคะที่จอมทำไว้เนี่ยที่จอมทำไว้เมื่อ ตอนกลางวันเนาะ เราก็จะใส่ เอาไข่ หนึ่งใบแล้วก็เดี๋ยวเอาหมูหมักใส่ นี่นะจ๊ะ นี่แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย มืดแล้ว <laughs> ไฟก็ไม่มีตรงนี้ เอาบรรยากาศเนาะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะทุกคนนี่ เราจะใส่หมูหมักลงไปเลยนะ นี่ น้ำเดือดแล้วนะ นี่ ต่อไปเดี๋ยวก็จะใส่ผักลงไปนะ ผักคะน้ากับบรอกโคลี่ใส่ไปเลย ง่ายๆเลยวันนี้ ราดคนละจานจบเลย เราผักสุกแป๊บนึง ได้ไฟมาช่วยแล้วค่ะ <laughs> ไม่ไหวมืด ไม่ทันปรุงรสชาติเลย เราจะใส่น้ำส้มไปด้วย ใส่เลย ปรุงเปรี้ยวๆหวานๆเลยเนาะ พอจะกินแค่ใส่แค่พริกป่นอย่างเดียว หรือว่าใครจะชอบแบบ จี๊ดจ๊าดก็ปรุงอีกได้ ลองชิมก่อนนะ ก่อนจะใส่แป้งมันนะ ชิมก่อน ชิมรสชาติ ที่เราชอบ เปรี้ยวแล้ว ขาดหวาน มันเป็นน้ำเปล่าเนาะ ไม่ใช่น้ำซุปไง มันก็เลยต้องแบบ ใส่แบบน้ำตาลกับ ไอ้พวกเครื่องปรุงถึงๆหน่อย โอ้ยยุงมาแล้ว ถ้าเป็นน้ำซุปก็จะปรุงง่าย มันจะเป็นกลมกล่อมไปเลยเนาะ น้ำซุปเขาจะมีรสชาติของเขาอยู่แล้ว อันนี้ไม่เป็นไร ทำไปชิมไปเนาะ กินเอง ยัง สงสัยน้ำตาลเป็นกิโลแน่เลย เค็มแล้วนะ เค็มเปรี้ยวแล้ว ได้แล้ว พอใส่น้ำตาลไปไม่เค็มอีก ชิมอีก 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 โอเค ได้แล้ว ได้เลย ได้เลยคราวนี้ ยุงมาแล้ว ยุงมาแล้ว ใส่พริกไทยลงไปนิดนึง เริ่มเดือดแล้วนะ ผักก็สุกแล้ว หมูก็สุกแล้ว เดือดแล้วด้วย ต่อไปเราก็จะใส่แป้งมัน ความเหนียวความหนืดนี่ตามใจเรานะ เราชอบแบบไหนก็เอาแค่นั้นเลย ตอนจะใส่นี่ก็คนด้วยนะทุกคน คน นี่ แป้งเขาจะได้ไม่จับตัวเป็นก้อนเนาะ นี่ เดือดแล้วเหนียวแล้ว นี่เลยนี่เสร็จ กินได้ <laughs> มากินด้วยกันนะจ๊ะ โอ้ยยุง นี่น่ากินไหมทุกคนนี่ มองไม่ค่อยเห็นเลยเนาะ ไม่เป็นไร โอเคค่ะสุกแล้วค่ะไป จะกินด้วยกัน มานะเรียกแล้วนะ